สวัสดีครับ จิปาถะ Channel มาแล้วครับ มีอะไรก็ถ่ายไปเรื่อยครับผม จะพาเพื่อนๆมาชม ผลไม้โบราณครับ สมัยเด็กๆนี่แหละครับคือ สุดยอดแล้วครับผม สมัยก่อนไม่มีเงาะไม่มีทุเรียนไม่มี ปัญญาซื้อลำยงลำไยกินนะครับผมนี่ครับ ไข่เต่าครับ ไม่รู้ที่อื่นเรียกอะไรครับผม แต่ที่บ้านผมเรียกไข่เต่านะครับ เป็นผลไม้โบราณครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ตามป่านู่น ไม่ค่อยมีแล้วครับนี่อนุรักษ์ไว้ครับผม เพราะว่าแต่ก่อนมีขึ้นตามป่ามันนะครับก็โดน รถไถโดนอะไร จัดการหมดเดี๋ยวนี้หาดูยากนะครับนี่คืออนุรักษ์ไว้ ไข่เต่าครับ สุกแล้วครับผม สุกแล้ว เดี๋ยวนี้กิน ไปก็มีหนอนอยู่ข้างในแล้ว มีหนอนอยู่ข้างใน แต่ก่อนไม่มีครับแต่เดี๋ยวนี้ อะไรก็มีหนอนหมดครับ แมลงวันทองเจาะนะฮะ มีหนอน อันนี้คือยัง เล็กอยู่ ครับ ดูครับ ต้นไข่เต่าครับผลไม้โบราณ โบราณจริงๆนะครับ อันนี้หาดูยากแล้วครับผม อนุรักษ์ไว้ฮะมีสองต้น ต้นไข่เต่า ต้นไข่เต่า สุดยอดเลยครับ ต้นไข่เต่าผลไม้โบราณ เพื่อนๆเรียกว่าผลไม้ชนิดนี้เรียกว่าอะไรครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเคครับผม จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่าย สบายๆสไตล์จิปาถะ โอเคครับผมขอบคุณสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ จิปาถะ Channel บ้านเนินครับผม